สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ เข้าสู่บทเรียนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 มาตราเกย มาตราเกยคือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียว เรามาฝึกอ่านคำกันนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงตามคุณครูค่ะ ร่างกาย ว่าย ขโมย เสือลาย กระบวย ระเหย รอยประ แม่ม่าย ซ้ายขวา ถ้อยคำ เก่งมากค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้ให้นักเรียนถ่ายวิดีโอการสะกดคำในมาตราเกย ส่งมาให้คุณครูตรวจนะคะ คำที่คุณครูกำหนดให้มีดังต่อไปนี้ค่ะ จ่าย จออายอจายไม้เอกจ่าย หมวย หอมออวยอหมวย ร้อย รออยอรอยไม้โทร้อย เฉย ฉอเอยอเฉย เมื่อย มอเอือยอเมื่อย ไม้เอกเมื่อย ทั้งหมดมี 5 คำนะคะ นักเรียนสามารถสะกดตามที่คุณครูสะกดให้ฟังเมื่อกี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วส่งวิดีโอมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ